สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาแจกไฟล์ตัวนี้นะครับ เป็นไฟล์ เหมือนปรับ setting คอมเราให้แบบเล่น FiveM ลื่นขึ้นนะครับ ก็เครดิตที่ผมไปเอามาก็ จากพี่คนนี้เลยนะครับ นี่ คลิปล่าสุดของพี่เขาเลย ผมลองไปเล่นมาประมาณสองสัปดาห์นะ รู้สึกว่าเออมันแบบ boost เอ ฟ พี เอส จริงอะครับ แบบเล่นลื่นขึ้นจริงอะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็ถ้าทุกคนโหลดมาเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ทุกคนก็คลิกขวานะครับ แตกไฟล์เลยนะครับ นี่นะครับ พอแตกไฟล์เสร็จมันจะได้ตัวนี้มานะครับ ให้ทุกคนเข้าไปเลย แล้วก็เราจะมาทำตามแบบเรียงตามเลขที่เขาให้มาเลยนะครับ ก็ไฟล์ที่หนึ่งกดเข้าไป อันนี้คือ restore point นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปเลย ให้ทุกคนนะครับ เลือกไฟล์มาหนึ่งไฟล์นะครับ เป็นไดดีก็ได้ครับ ผมผมไดดีมันเหลือๆเนาะ ก็ นี่นะครับ ลากเปอร์เซ็นต์ ผมแนะนำว่าห้ามเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มัน กินพื้นที่เราไปเยอะเยอะจริงๆนะครับ นี่ห้าเปอร์เซ็นต์ก็อยู่ประมาณ สามสิบ กิก ก็โอ้โห กินเลย ส่วนผมจะเอาอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ให้ทุกคนกด apply ไปเลยนะครับ กดโอเค นี่นะครับ แล้วก็กดโอเคไปอีกรอบหนึ่ง ส่วนอันนี้จะเป็น Start Up ก็คือถ้าเราเปิดคอมมาครั้งแรกใช่ไหม เราไม่อยากให้ใคร เอ้ย ไม่อยากให้แอปไหนมันขึ้นนะครับ ไม่อยากให้ใคร ไม่อยากให้แอปไหนมันขึ้นมาตอนเราเปิดคอมครั้งแรกนะครับ ให้ทุกคนปิดไปเลยนะครับ อันนี้ก็คือผมปิดไปหมดเลยนะ ปิดไปหมดทุกอันเลย เหลือไว้แอนตี้ไวรัสอย่างเดียวนะครับ ก็ ถ้าทุกคนเลือกเสร็จก็กดออกมาเลยครับ แล้วก็ไปไฟล์ที่สองเลย อันนี้ก็เข้ามาแล้วนะครับ ให้ทุกคนกดคลิกขวานะ แล้วเราก็ run as admin นะครับ นี่นะ ให้มันขึ้นนะครับ จนกว่ามันจะหายไปเองอะ่ะ แต่ผมจะแบบอันนี้พับพับไว้นะครับ เดี๋ยวมันก็หายไปเอง แล้วก็มาไฟล์ที่สามนะครับ ไฟล์สามตัวนี้นะครับ ให้ทุกคนคุมดำทั้งหมดเลยนะ แล้วก็คลิกขวานะครับ แล้วก็กดนี่ อันแรกเลยนะครับ แล้วเราก็กด yes จนกว่ามันจะหายหมดนะครับ นี่นะครับ ถ้ามันครบแล้วนะครับ แล้วก็นี่อันต่อไปสี่นะครับ ซี พี ยู อันนี้ไฟล์สามตัวนี้เหมือนเดิมเลยนะครับ ก็ให้ทุกคนกด Ctrl นะครับ แล้วก็เอาเมาส์ Ctrl แช่นะครับ แล้วก็เมาส์คลิก เลือกสามอันนี้นะครับ แล้วก็คลิกขวาตรงไฟล์ใดไฟล์หนึ่งก็ได้ครับ แล้วก็กดเหมือนเดิม แล้วก็กด yes จนกว่ามันจะหายไปนะครับ นี่นะครับ พอครบทุกอันแล้ว ให้ทุกคนมาคลิกขวาที่ไฟล์นี้ครับ ไฟล์แรก แล้วเราก็ run as admin นะครับ ถ้ามันขึ้นแบบนี้เราก็กด enter ไปเลยนะครับ แล้วก็อันที่สองก็เหมือนกันนะครับ run as admin นี่นะครับ ถ้ามันขึ้น connect นะครับ ให้ทุกคนกด enter ไปเลยนะครับ แล้วก็ไปไฟล์ต่อไปเลยครับ ไฟล์ที่ห้านะครับ มันจะเป็นไฟล์เหมือนลดปิงมั้ง เท่าที่ผมจำไม่ผิดนะ ก็ให้ทุกคนกดคลิกขวาขึ้นมานะครับ แล้วก็ run as admin เหมือนเดิมครับ จอจะกระพริบรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ให้เรากด enter ไปเลย นี่นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ถ้าเสร็จแล้วนะครับ ให้ทุกคนรีคอมครั้งหนึ่งนะครับ รีคอมครั้งหนึ่งแล้วก็ลองเข้าเกมดูครับ ทุกคนจะเห็นผลลัพธ์ทันตาเลยนะครับ ทุกคนจะรู้สึกว่าแบบเออมันลื่นขึ้นจริงอะ เอฟ พี เอส แม่ง boost ขึ้นจริง นี่นะครับสำหรับ Discord นะ เผื่อใครอยากได้มงได้ mod ไปเล่นนะครับ แต่เซิร์ฟสมัยนี้ก็น่าจะเขาน่าจะห้ามลง mod กันแล้วมั้ง เพราะเขากัน Citizen นะพวกมันเล่นทะลุไฟล์กันนะนี่นะครับ Discord เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปเหมือนกันนะ โปรไฟล์นี้เลยนะครับ นี่ แล้วก็ นี่นะครับ mod ท้องฟ้า สวยๆเยอะแยะเลย อันนี้ท้องฟ้า boost เอฟ พี เอส นะครับ แบบสวยจัด อันนี้ก็ท้องฟ้าดำ boost เอฟ พี เอส เหมือนกันนะครับ นี่ไงตอนกลางคืนมีลงมีดาว แต่ผมรู้สึกว่าอันที่สองแม่งลายตาเกินไป mod ตัวที่สามก็เป็นตัวดินน้ำมันนะครับ อันนี้ผมไปเล่นมาคือแบบ boost เอฟ พี เอส แบบ boost แบบ boost อะเยอะเลยอะคือแบบโคตรพ่อโคตรแม่ boost อะครับ แบบ เอฟ พี เอส พุ่งจัด แต่ตอนนี้เขาก็ห้ามลงแล้ว เขาเหมือนมันจะมีโค้ด เอฟ แปด ป่ะ โค้ด เอฟ แปด ที่เป็นตัวดินน้ำมันแล้วแบบมันลำแล้วมันทะลุคลิกขวาได้อะเขาเลยห้ามห้ามใช้กัน แล้วก็มี mod ถนนนะครับ mod ถนนยุโรป mod ถนน โฟร์ เค แล้วก็ mod ภาพสีสด ยี่สิบ เอ็ม บี นะครับ อันนี้ผมก็ใช้อยู่นะครับ ก็ใช้ได้นะ คือแบบภาพสวยเลยแหละ ก็ประมาณนี้เลย นี่ตอนกลางคืน แล้วก็ mod boost เอฟ พี เอส นะครับ ลบน้ำนะครับ ลบทุกอย่างนะครับ แต่ไม่ลบเสาไฟ แล้วก็ mod สำหรับ roleplay นะครับ สองตัวนี้นะครับ ใช้ดีมาก ผมไม่เคยโดนแบนเลยนะ แต่อันเนี้ย ไออันเนี้ยผมจะรู้สึกว่าตอนกลางคืนมันจะมืดๆไปหน่อย แต่อันเนี้ยจะแบบสว่างแบบสว่างจ๋าเลยอะปกติผมก็จะเล่นตัวนี้นะครับ นี่ก็ boost เอฟ พี เอส เหมือนกันนะครับ ทั้งสองตัว โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันครับ